สวัสดีครับ และเราก็มาถึงสถานีรถไฟบ้านภาชี ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟสายเหนือ เริ่มแยกจากรถไฟสายกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางด้านของสายตะวันทางอีสาน และเป็นทางรถไฟที่มีมาก่อนทางสายเหนือ โดยมีทางแยกไปทางสายเหนือที่บ้านภาชี ก็คือชุมทางบ้านภาชีที่นี่แหละครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีความพระประสงค์นะครับ ให้ ทางรถไฟสายนี้ผ่านไปทางเมืองลพบุรี ปากน้ำโพ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ลำปาง ไปจนถึงเชียงใหม่และเชียงแสน ซึ่งในการก่อสร้างในครั้งนั้นดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2440 โดยดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนแต่ละช่วงแต่ละช่วงไปและช่วงแรกนั้นนะครับ ก็เริ่มจากสถานีบ้านภาชีซึ่งมีอยู่แล้วเพราะเป็นเส้นทางสายอีสาน แล้วก็สร้างไปจนถึงจังหวัดสถานีลพบุรีนะครับ เป็นระยะทางประมาณ 42 กิโลเมตร เปิดเดินรถเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2544 นะครับ ท่านก็ดูภาพไป ส่วนผมก็ พูดข้อมูลไปนะครับ พอพูดเสร็จคุณยกแยกก็พยักหน้านะครับเอาคุณยกแยกนั้นเกิดทันยุคนั้นพอดีนะครับ วันนี้เอามาด้วยก็เอามาเป็นพยานนะครับ และที่สถานีรถไฟบ้านภาชี ซึ่งเป็นชุมทางบ้านภาชีนั้น ก็มีการจัดตั้งแสดงหัวรถจักรไอน้ำ เมื่อครั้งที่สมัยที่ยังใช้หัวจักรเครื่องจักรไอน้ำอยู่นะครับเป็นตัวรถเป็นลักษณะสีเขียวนะครับ ปล่องสีแดงด้านบนตั้งอยู่บนรางนะครับ ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ เราจะได้มาดู วิธีการหรือขั้นตอนของการทำงานของหัวรถจักรนะครับ ซึ่งการทำงานหัวรถจักรนั้นก็ไม่แตกต่างจากการทำงานของคุณยกเยก แต่คุณยกเยกนั้นค่อนข้างจะ เกิดก่อนนะครับ แล้วก็มีอายุอานามมากกว่าย่อมชำรุดทรุดโทรมนะครับ และชุมทางบ้านภาชีนั้นก็จะมีหัวระบายน้ำนะครับ หัวเติมน้ำสำหรับให้รถจักรนะครับ ก็จะเป็นท่อนะครับ แล้วก็มีความสูงกว่าหัวรถจักรเล็กน้อยเพื่อจะเติมน้ำลงไปในรถจักร เพราะรถจักรนั้นจะต้องใช้ น้ำไปต้มให้เกิดเป็นความร้อนเป็นไอน้ำแล้วเอาไอน้ำนั้นไปให้เกิดแรงดัน แล้วก็ไปดันลูกสูบ ลูกสูบก็จะมี2ชุด ลูกสูบบน ลูกสูบล่าง แล้วการสูบนั้นก็จะเชื่อมต่อกับ ล้อของรถจักร และการไปเชื่อมต่อกับล้อของรถจักรนั้น ก็เชื่อมต่อในลักษณะตรงกึ่งกลางตรงรัศมีของล้อ ตรงมุมส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับแต่ละล้อก็ไม่เหมือนกัน ล้อหนึ่งดึงอีกล้อหนึ่งก็ดันนะครับผลของมันผลของการหมุนของล้อมันก็ทำให้เครื่องจักรนั้น ทำงานแล้วก็พารถ วิ่งไปแล้วก็ลากขบวน รถตู้รถที่ตามมาในภายหลังนะที่อยู่ข้างหลังนะตามไปข้างหน้านะครับ และที่หัวรถจักรนั้นก็จะขาดจะไม่ได้ก็คือมีรถพ่วงนะครับพ่วงอยู่ข้างหลังนะครับที่ติดกับหัวรถจักรเลยอันนั้นเขาเอาไว้ใส่สัมภาระโดยเฉพาะเป็นพวกเชื้อเพลิง ก็ส่วนมากก็คงจะเป็นพวกไม้นะครับหรือไม่ก็ถ่านหิน แต่ประเทศไทยสมัยนั้นก็ใช้ไม้เพราะไม้เป็นไม้ที่มีคุณภาพเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็มีจำนวนมากเลย ไม้นั้นก็ใช้ในการทำเป็นหมอนรองรางรถไฟ และในขณะเดียวกันเมื่อมันเก่าแล้วและแล้วนะครับเขาก็จะเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการที่จะ ไปเผาให้มันเกิดความร้อนนะครับเพื่อจะพารถจากไอน้ำวิ่งไปนะครับอันนี้ก็เป็นประวัตินะครับแต่เดิมนั้นเขาก็ตั้งใจจะสร้างสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นก็ตั้งใจจะสร้างไปถึงเชียงแสน แต่สร้างไปถึงเชียงใหม่แล้วก็ต้องหยุดนะครับ และสำหรับทางรถไฟสายชุมทางตาคีนี่นะครับก็ เป็นโครงการที่จะเชื่อมโยงนะครับไปทางสุพรรณเดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังนะครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีหยุดรถดอนย่านาง ที่วิ่งที่มีทางรถไฟสองทางเลยนะครับเป็นลักษณะทางขนานคู่กันไปมาแยกกันนะครับเมื่อก่อนนี้เราจะใช้ทางเดียวแล้วเราก็ต้องมาหลีกกันเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดแล้วนะครับที่จะเป็นลักษณะทางคู่ขนานตรงนี้ดอนย่านางมีถนนตัดผ่าน ตรงจุดนี้ไม่ใช่สถานีรถไฟแต่เป็นจุดหยุดรถนะครับ ประชาชนก็จะรู้ว่ารถนะครับรถประจำถิ่นนะครับรถ สายสั้นๆนะครับนะฮะรถธรรมดาเนี่ยครับเขาก็จะจอด แล้วก็มาขึ้นลงกันตรงนี้เป็นเวลานะครับแล้วจากนั้นผมก็พาคุณโยกเยกคุณโยกเยกก็พาผมไปที่สถานีรถไฟหนองวิวัฒน์ถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟหนองวิวัฒน์นั้นเป็นสถานีใหญ่ มีเจ้าหน้าที่มีหัวหน้าสถานีมีผู้ช่วยสถานีมีพนักงานขายตั๋วมีงานซ่อมบำรุงหรือไม่ไม่ทราบนะครับขออภัยนะครับ แล้วก็ จะเป็นสถานีที่ค่อนข้างสวยงามมีการตกแต่งอย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้รถมาหยุดหรือหลีกกันนะครับต่อไปในอนาคตนั้นก็ภาระของ ในสถานีก็น่าจะ หายไปบ้างบางส่วนนะครับในเรื่องของการสับเปลี่ยนรางนะครับปรับรางเพราะว่าแต่ละ คันนั้นก็จะวิ่งมาในทิศทางที่คนละรางกันแล้ว เวลาไปก็รางหนึ่งเวลากลับก็รางหนึ่งนะครับแต่ภาระอย่างอื่นก็จะตามมานะครับ แต่ในสถานีหรือหัวหน้าสถานีหรือว่าเจ้าที่ประจำสถานีนั้นผมเห็นว่างานของท่านนั้นส่วนหนึ่งนะครับที่มันมากเหมือนกันก็คืองานตกแต่งสถานีนะครับเพราะว่าแต่ละสถานีเนี่ยตกแต่งได้สวยมากเลย การทาสีนะครับสีพวกนี้แพงนะครับนะเอามาทาเนี่ยถ้าลองไปซื้อมาเลยครับกระป๋องพันกว่าบาทนี่นะครับกระป๋องนิดเดียวเองนะครับทาเสาไม่ถึง10ต้นนะครับหมดแล้วนะครับแล้วก็ต้องไม่รู้ต้องทากันปีละกี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับอันนี้ต้องถามในสถานีดูนะครับซึ่งตรงนี้ก็ งานก็จะเปลี่ยนไปนะครับเรื่องบทบาทหน้าที่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเอาละครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของการบริการประชาชนสถานีหนองอีวัดนี้เป็นสถานีเก่านะครับและก็เป็นสถานีที่สวยนะครับก็ดีแล้วนะครับที่ทางด้านของการรถไฟไม่ได้รื้อหรือเปลี่ยนแปลง นะครับให้อยู่ในสภาพเช่นนี้นะครับคงใช้งานได้อีกประมาณ50ปีนะครับดูแลดีๆนะครับนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวก ที่จำเป็นก็ห้องน้ำก็ให้ดีหน่อยอย่างเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับถือว่าดีมากแล้วนะครับ ในฐานะเราเป็นประชาชนคนไทยนะครับ มีหน่วยงานไหนเขาทำอะไรดีถูกต้องนะครับแล้วก็ตามไปดูนะครับเอาไปให้กำลังใจเขานะครับท่านหน่วยงานไหนทำไม่ดีแล้วก็ตามไปตรวจสอบได้นะครับเพราะเรามีเขาเรียกว่าอะไรอำนาจอธิปไตยอยู่ในมือของปวงชนชาวไทยนี่นะครับใช้มันถูกที่หน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วครับ สังเกตนิดนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นช่องไฟหรือช่องขายตั๋วของสถานีรถไฟนะ เขาจะเป็นช่อง สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะ แต่ถ้าเป็นของชลประทานเนี่ยเขาจะสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะผมก็ไปพายเรือมาแล้วก็ผ่านประตูน้ำผ่านสถานีระบายเรือนะครับ เป็นจำนวนเป็นหลายสิบนะครับ พายเรือก็ต้อง 5,000 กิโลแล้วนะครับนะฮะไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็มาถึงสถานีหยุดรถไฟนะครับเขาเรียกว่าที่หยุดรถไฟปากแรดนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อปากแรดนะครับไม่ใช่สถานีใหญ่แต่เป็นสถานีหยุดรถ ตรงนั้นก็มีป้อมยามตำรวจนะครับก็มี ของมีที่มีของรถไฟครับแล้วก็มีที่พักผู้โดยสารด้วยนะครับอาคารที่พักผู้โดยสารก็ใหญ่นะอันนี้มีหน้าต่าง4ช่องเลยนะครับเป็นอาคารที่พักเป็นที่หยุดรถนะฮะเวลา ผู้โดยสารมาก็มายืนรอแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปเสียเงินบนรถไม่ต้องมาซื้อตั๋วบนสถานีเพราะไม่มีสถานีให้ซื้อตั๋วเห็นไหมครับความสะอาดดีมากเลยนะครับ คุณยกแยกก็ยังชมเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้สะอาดมากเลยนะครับคุณยกแยกสมัยการก่อนนี่แกอยู่นะครับอยู่ไหนเอ่ย <laughs> ลองเดาเอานะครับถ้าอยากจะรู้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้นะครับสมัยที่ก่อนแกอยู่นั่นเขาบอกแกอยู่แบบแหมมันสกปรกรุงรังเดี๋ยวนี้แกมาเที่ยวที่สถานีรถไฟรุ่นใหม่นี้สะอาดนะครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีท่าเรือ สถานีท่าเรือนั้นก็ท่าเรือนั้นเป็นอำเภอนะครับอำเภอท่าเรือ มีตลาดท่าเรือนะครับเมื่อประมาณ 40-50 ปีถึงไหมประมาณนั้นนะครับก็มีการปล้นตลาดท่าเรือนะครับ มีเสือจำนวนเป็น10เลยนะครับปิดตลาดปล้นนะครับถูกท้ายก็ถูกจับกุมเสร็จก็ถูกยิงเป้ากันที่ตลาดท่าเรือนะครับก็สมัยก่อนนะครับบริเวณแถวนี้นะครับก็เป็นป่าใหม่ลพบุรีท่าเรืออยุธยาก็มีการแย่งชิงผลประโยชน์กันนะครับอิทธิพลการเมือง เข้ามาทั้ง อิทธิพลของแขกปาทานอิทธิพลของคนไทยคนจีน กำนันผู้ใหญ่บ้านแถวนี้ก็ตายกันเป็นว่าเล่นนะครับเมื่อมา 30-40 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ บิดาของนักเรียนตำรวจรุ่นพี่ผมก็คนหนึ่งครับก็มาเสียชีวิตกันที่สระบุรีนี่นะครับก็มีกระดิ่งนะครับกระดิ่งนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหที่พักผู้โดยสารนั่งรอผู้โดยสารที่ท่าเรือสวยครับเป็นเก้าอี้สีเหลืองๆนะครับตอนนี้รถไฟโดยมากครับจะต้องมีกระดิ่งนะครับให้สัญญาณนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ เราก็จะจากท่าเรือไปแล้วนะครับสวัสดีครับ